ครอบครัวตึงหนืด ตอนทายาทตึงหนืดตึกขั้นเทพ ตอนที่สิบเอ็ดหนังสือนิทานตึงหนืด นี่คือนี่คือบ้านครอบครัวตึงหนืดสินะ ตึงหนืดที่ไม่ใช้เงินซื้ออะไรถ้าไม่จำเป็น แต่ถ้าเป็นฉันล่ะก็ไม่มีทางไม่เสียเงิน ฉันเปิดกระเป๋าเงินของจอมขี้เหนียวมาเยอะแล้ว เพื่อการราชานักขายหนังสือชุดสำหรับเด็กในตำนาน ลูกโคลง สวัสดีครับ หืม เอ๊ะ คุณลุง ใช่จำลุงได้ไหมเจอกันเมื่อวานไง อืม บะหมี่ บะหมี่ คุณลุงที่เจอตอนกินบะหมี่จำไม่ค่อยค่อยได้ เจอกันที่บ้านจอมเมื่อวานไงล่ะ อ๋อ คุณลุงคุณลุงที่ขายหนังสือให้จอน ตอนนั้นกินบะหมี่อยู่ก็เลยจำบะหมี่ได้ คนจำของเจ้านี่ทำไมเป็นแบบนี้ ทำอะไรอยู่นะ เล่นตุ๊กตากับน้องอยู่ครับ ทำจากเศษผ้ากับถุงเท้า สมกับเป็นครอบครัวตึงหนืด แม้แต่มีธุระอะไรกับบ้านเราหรือครับ บ้านไหนก็ซื้อหนังสือได้ทั้งนั้นนะ ถ้าอยากเรียนใครก็ซื้อหนังสือได้ ไม่ชอบเรียน แต่ตอนนี้แม่ไม่อยู่บ้านนะครับ งั้นหรอ ฉันตั้งใจมาตอนที่โทรุซึมีจิตวิญญาณตึงหนืดแย่ จิตวิญญาณตึงหนืด แย่ที่สุดอยู่คนเดียว ฮึฮึ กลยุทธ์ที่หนึ่งจูงใจเด็ก ถ้าจูงใจเด็กให้อยากซื้อ ซื้อหนังสือได้เกมก็จบหืม ลูกขอให้ซื้อหนังสือพ่อแม่ที่ไหนจะบอกว่าไม่ได้ ลุงจะมาอีกทีตอนที่แม่อยู่นะ ลองดูหนังสือลุงไหม ครับ สามสิบวินาทีต่อมา เจ้านี่คงไม่ได้แล้ว น้องอายุกี่ขวบ อีกหนึ่งเดือนจะครบขวบครับ เดี๋ยวนี้เขาให้เรียนตั้งแต่ยังไม่ขวบ ให้คารุดูหนังสือไหม คารุนะหรอครับ คารุมีหนังสือเยอะแล้วครับ อะไรนะ ใครมาขายแล้วหรอ ขอลุงดูหน่อยได้ไหมว่าเป็นหนังสืออะไร ได้ครับ ฟึบ เอ๊ะ นี่มันหนังสืออะไร ผมเขียนครับ ไก่ทอดห้า พิซซ่าสาม ขาหมูสี่ ตัวละครเอาชนะอุปสรรคเออสั่งสั่งและได้กินไก่ทอดแสนอร่อยน่าประทับใจมากครับ ผลงานชั้นเอเอกยืดยืดผมติดรูปไก่น่ากินที่สุดจากใบปลิวโฆษณาลงไปด้วยครับ ว้าฮ่าฮ่าทำหนังสือเองสมกับเป็นครอบครัวตึงนืด ว่าแต่หนังสือไม่น่าอ่านแบบนี้คารุจะสนใจหรอฮึคารุชอบหนังสือเล่มนี้มากนะครับ อ่านมากกว่า เคล็ดเคล็ดลับการประหยัดที่แม่เขียนคือสุดยอดงานพิเศษของพี่สาวสุดสวยซะอีก บ้านเธอเป็นสำนักพิมพ์หรือไง งั้นมาดูกันใหม่ไหมว่า ไม่ว่าคารุชอบหนังสือของเธอหรือหนังสือที่ลุงเอามามากกว่ากันได้ครับ ไก่ทอดนี้เป็นของเธอใช่ไหมไก่ทอดของผมใหญ่กว่านี้ครับ เธอจำรสชาติไก่ทอดได้ดี ฉันจะให้ไก่ทอดนี้ยืดยืด เออเออยืดยืด เห็นไหมครับคารุชอบ ใช่แต่อ่านหนังสือนี้อย่างเดียวไม่ได้หรอก ปึกไอไอลุยส์เอลุยส์ไปตกปลาและปลาตัวใหญ่งึกงึกทำท่าทางคารุจะชอบหนังสือของผมมากกว่านะครับงึกฮ่าฮ่าใช่แล้วหนังสือนี่เธอทำให้ง่วงได้ และหนังสือเศรษฐศาสตร์เด็กนี้ล่ะ ฝึบเธอคงรู้ใช่ไหมว่าการเขียนเศรษฐศาสตร์สำคัญแค่ไหนถ้าซื้อหนังสือจะได้การ์ดตัวเลขนี้ด้วย มีเด็กที่นับหนึ่งถึงสิบได้ก่อนหนึ่งขวบจากการเรียนด้วยการ์ดนี้นะ เพิ่งเคยเห็นใช่ไหมอยากได้ไหมปรึบคารุนับเลขหนึ่งถึงสิบได้แล้วครับเฮือกอะไรนะได้ยังไงด้วยการ์ดไก่ทอดนี้เว้อทำมาจากกระดาษกล่องแล้วติดรูปน่องไก่หนึ่งชิ้นถึงสิบชิ้นคารุดูบ่อยๆเลยนับเลขได้คารุลองนับสิหนึ่งสองสามสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่เฮือกความมั่นใจหายไปเว้อ เดี๋ยว การขายหนังสือไม่จำเป็นต้องแข่งขันด้วยหนังสือเท่านั้นโดยเฉพาะกับโทรุ ปีดปีดเดี๋ยวนะ ครับ บ้านเขาครับหืม มาส่งไก่ทอดครับ โทรุอยากกินใช่ไหมงึกงึก ถ้าทำตามลุงที่ ลุงขอร้อง ลุงจะให้ไก่ทั้งหมด เอื้อกหืม ช่วยลุงหน่อยก็พอยังไงครับ บอกให้แม่ซื้อหนังสือให้เขา ประโยคเดียวพอปึก ว้าฮ่าคงจะไม่ได้ดูถูกผมหรอกนะครับ ปึก จะให้ผม ทอ ทายศต่อครอบครัวเพราะไก่ทอดตัวเดียวหรือครับอืมหรอครับ ฟึบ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  ฮ่าฮ่าท่านโทรุคงนี้ไม่ลงกลหรอก เด็ก หรอก เด็กเล่นแบบนี้หรอกครับง่ำง่ำเจ็บเจ็บ พูดประโยคเดียวก็พอใช่ไหมครับงำงำใช่จากนั้น ลุงจะจัดการเอง ที่ผม ทรยศต่อครอบครัว ต้องเก็บเป็นความลับกับแม่เท่าชีวิตนะครับชู่รู้แล้วกลัวจะถูก ทรยศจัง หนึ่งวันต่อมา กลยุทธ์ที่สองใช้ข้อมูลพิเศษเวลาโน้ม นุ่มนาว นาวแม่และเปรียบเทียบ กับเด็กคนอื่น โทรุให้ผมดูผลการทดสอบของคารุที่คุณแม่ทำแล้ว มือเมื่อเปรียบเทียบกับเด็กวัยเดียวกัน เอื้อก ชอบการกินมากเกินไปซวบ ไม่สนใจอะไรเลยนอกจากเรื่องกินซวบ ผลสรุปคารุคือโทรุน้อยตัวเขมือบจิ๋วจิ๋วพัง เซจริงๆด้วย ไก่ทอดพิซซ่าขาขาหมู จี๊ดจี๊ดจับ ไม่ต้องห่วงครับคุณแม่ถ้าอ่านหนังสือนี้ให้ฟัง คารุจะสนใจเรื่อง เรียนมากกว่าเรื่องกิน ดีขนาดนั้นเลยหรือคะ ใช่ครับ มีเด็กมาก ไม่อ่านไม่อ่านหนังสือเล่มนี้โจอี้น้องของจันก็ซื้อไป งั้นหรือคะ งั้นไปเตรียมโจอี้ก็ได้เฮือกไม่ใช่นะ ปึก แม่ครับ เงินที่ใช้ซื้อ หนังสือนี้น้อยกว่าเงินที่คารุจะใช้กินจนโตเท่าผมนะครับ ฮ่าฮ่าเขาก็รู้รู้คุณคุณค่าของหนังสือด้วยเหรอ ก็ได้ ถ้าคารุจะไม่กลายเป็นตัวเขมือบ มีโบนัสได้หนังสือฟรีเดือนละหนึ่งเล่มเป็นเวลาหกเดือน ฟรี ห้าพันบาท ผ่อนหกเดือนได้ เดือนไร้ดอกเบี้ยครับ พึ่ง ฟรีเท่าไหร่คะ เปิด กระเป๋าแล้วห้าพันบาท ผ่อนหกเดือนไร้ดอกเบี้ยครับพึ่ง ดูเป็นเงินเยอะ แต่ผ่อนผ่อนจ่ายเพียงวันละยี่สิบแปดบาทเองครับ ถ้าหารอ ถ้าหาทหารออกมาเงินก้อนใหญ่แค่ไหนก็รู้สึกว่าน้อย คุณลุงขายได้เงินตั้งห้าพันบาทแต่กลับให้ไก่ทอดผมแค่ตัวเดียว อักเงียบๆสิ โอ้โหโทรเล่าเรื่องสนุกซะแล้วเล่าให้ละเอียดละเอียดสิ ฮิฮิโทรเจ้า ซื่อบื้อคือว่าโทรเจ้ากินไก่ถ้าให้ไก่สองตัวจะก็จะขายพ่อแม่ใช่ไหม ผมผิดไปแล้วจะไม่ทำอีกแล้วครับปาบ ปาบปาบ ตึงตึงตึง ราชานักขายในตำนานคงต้องหยุดไว้ก่อนถ้า ยังอยากรอดออกไปจากที่นี่ ฉันเป็นโง่เองที่ใช้โทรุยอมแพ้